มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ลูกพีช ลูกทีมของเจนนิเฟอร์คิ้มเปิดใจ ลูกพีช ลูกทีม The Voice Thailand สอง เปิดใจ เจนนิเฟอร์คิ้ม จากวันนั้น คนที่พี่สนับสนุน คนที่พี่ดัน มาจนถึงวันนี้ หมดความเคารพ ล่าสุดนะคะ วันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม หกสี่ ลูกพีช The Voice Thailand สอง ซึ่งเป็นลูกทีมของเจนนิเฟอร์คิ้มนะคะ ได้ออกมาโพสต์ข้อความเปิดใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่า เป็นลูกทีมพี่คิมใน The Voice ซีซั่นสอง คนที่พี่สนับสนุน พี่ก็ดันเขาเนอะ ส่วนหนูรู้ว่าพี่คอยให้คนคอยช่วยอยู่ห่างๆ ขอบคุณค่ะ หนูมีความรู้สึก mix feeling มาตลอดกับพี่คิมนะคะ จนวันนี้ต้องขอโทษพี่ด้วยนะคะ หนูเสียใจผิดหวัง และหมดความเคารพ ไม่มีแล้วค่ะ แฮชแท็ก เจนนิเฟอร์คิ้ม นอกจากนี้ลูกพีชนะคะ ยังชี้แจงถึงสาเหตุที่โพสต์ข้อความดังกล่าวด้วยนะคะว่า เราเองเคารพพี่คิมในแง่ของการทำงาน เราแยกเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวเสมอ ที่เราไม่โอเค ไม่ใช่เพราะเขาเทิดทูนคนนั้น คนนั้นใครๆก็มีสิทธิ์เรื่องของเขา แต่เราไม่โอเคที่พี่คิมใช้คำหยาบคาย แล้วใช้อารมณ์กับผู้อื่นอย่างมาก ทั้งๆที่รู้ว่า การโพสต์สาธารณะของตนเองมีผลบวกแล้วก็ลบเสมอ แฮชแท็ก เจนนิเฟอร์คิ้ม ขอโทษพี่ด้วยค่ะ ลูกพีช ลูกทีมเจนนิเฟอร์คิ้ม เปิดใจ วันนี้หมดความเคารพ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ